ร่วมยินดีกับเจนนี่ รัชนกสำหรับนักร้องสาวมากความสามารถเจนนี่ รัชนกได้หมดถ้าสดชื่น ที่นั่งเก้าอี้ประกาศผู้ประกาศข่าวรายการทุบโต๊ะข่าวทางอมรินทร์ทีวีค่ะ feedback ตอบกลับมามีทั้งบวกและลบแต่เธอไม่ต้องท้อใจทำงานหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างดีเยี่ยม และในที่สุดเจนนี่ก็ได้อีกหนึ่งโอกาสสำคัญเอกชัยศรีวิชัย กับการก้าวขึ้นเป็นนางเอกภาพยนตร์ครั้งแรก โดยเจ้าตัวได้เผยข่าวดีพร้อมระบุว่าตื่นมาเช้านี้มีข่าวดีและน่าตื่นเต้นสุดจากป๊าบุญรอบศรีวิชัย กับการได้รับโอกาสเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ เรื่อง แถมป๊ายังให้เป็นนางเอกอีกด้วย อ่านบทเสร็จขนลุกน้ำตาคลอ ทั้งท้าทายและตื่นเต้นและยากมากๆค่ะ ถามป๊าว่าลูกจะทำได้ไหม ป๊าบอกว่าถ้าลูกตั้งใจทำได้แน่นอน สิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้ว ฝากเป็นกำลังใจและรอติดตามด้วยนะคะ จะตั้งใจทำทุกโอกาสให้ดีที่สุดค่ะ ภาพยนตร์โดยแม่เรียงฟิล์ม ล้อมวง มันภาพยนตร์ได้หมดท่าสดชื่น สามค่าย